ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานปูหิน นะครับ กำแพงหินบันไดหินครับที่บ่อตกปลา VIP99 นะครับก็มาอัปเดตวันที่ 26 เดือน 7 68 นะครับก็มาดูความคืบหน้านะครับ ของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็อยู่ในขั้นตอนของการปูพื้นนะครับ ครับก็จะเน้นเรื่องความ สวยงามความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับงานดีงานไวนะครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับเผื่อท่านใดที่มองหาช่างหินฝีมือดีๆครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยารับออกแบบติดตั้งนะครับ กำแพงหิน ทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ 100% นะครับช่างนุพัทยานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่างนุพัทยาคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ครับก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือนะครับแล้วก็ ต้องการนะครับที่จะทำหิน นะครับก็ปรึกษาช่างนุพัทยานะครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ทำงานก็ค่อนข้างที่ยังอยู่อีกเยอะนะครับ ครับการันตีครับเรื่องบ่อลูกนี้ครับความ สวยงามความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับเป็นบ่อที่ใหญ่ มาตรฐานนะครับของบ่อวินนะครับอมตะซิตี้นะครับเป็นบ่อตกปลาที่มาตรฐานนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ สวัสดีครับ